นะครับในการสั่งการเนี่ยไม่ได้มีการเสนอ จากเจ้าหน้าที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หรือเจ้าหน้าที่ที่มีหน้าที่นะครับเป็นการสั่งการของคุณนิพนธ์โดยตรง จัดซื้อรถนะฮะอเนกประสงค์บำรุงทางเนี่ยนะครับชนิด10 ล้อจำนวน2คัน โดยเป็นรถเครื่องยนต์ดีเซล มีกำลังไม่น้อยกว่า200แรงม้า นะฮะงบประมาณที่ตั้งไว้ในขณะนั้น51ล้านบาทว่า มีผู้ใช้วิธี e-auction นะครับก็คือการประกวดราคาก็มีผู้มาซื้อแบบ6รายนะครับแล้วก็มีมายื่นซองเสนอราคา2ราย โดยปรากฏว่าบริษัทพลวิทย์เทคพลัสจำกัดเป็นผู้ชนะการประมูลองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาขณะนั้นก็มีนายอุทิศชูช่วยเป็นนายกองค์การบริหารส่วน จังหวัดสงขลาได้มีการทำสัญญาจัดซื้อรถซ่อมบำรุงทางอเนกประสงค์กับบริษัทพลวิทย์ เทคพลัสจำกัดนะครับ ต่อมาวันที่ 28 สิงหาคมในปีเดียวกันคือปี 56 นายนิพนธ์บุญญามณีนะครับได้เข้ามาดำรงตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดในวันที่ 8 ตุลาคม ปี 56 บริษัทพลวิทย์เทคพลัสจำกัดได้มีการแจ้งส่งมอบรถทั้งสองคัน คณะกรรมการได้มีการตรวจรับรถทั้งสองคันแล้วเห็นว่ามีปริมาณคุณภาพถูกต้องครบถ้วน ก็ได้มีการรายงานการตรวจรับให้ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับซึ่งปฏิบัติราชการแทน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา ทางนายนิพนธ์นะครับบุญญามณีเนี่ยได้รับทราบ เกี่ยวกับเรื่องการตรวจรับนะครับแล้วก็ได้มีการนำเสนอให้คุณนิพนธ์เนี่ยนะครับ ทำหนังสือแจ้งไปยังสำนักงานขนส่งจังหวัดสงขลาเพื่อมอบอำนาจให้กับทางบริษัทพลวิทย์ ไปจดทะเบียน โอนมาเป็นกรรมสิทธิ์ของ รถเนี่ยโอนกรรมสิทธิ์รถมาเป็นกรรมสิทธิ์ขององค์การบริหารส่วนจังหวัด ต่อมานะครับทางบริษัทเองก็แจ้งว่าในเรื่องนี้กรรมการก็ได้ตรวจรับเรียบร้อยแล้วจะต้องเบิกจ่ายเงินให้นะครับแต่ก็ภายหลังทางบริษัทพลวิทย์ก็ยินยอมนะครับนำรถทั้งสองคันไปทดสอบตามที่ทางคุณนิพนธ์สั่งการ นะครับในการสั่งการเนี่ยไม่ได้มีการเสนอ จากเจ้าหน้าที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือเจ้าหน้าที่ที่มีหน้าที่นะครับเป็นการสั่งการของคุณนิพนธ์โดยตรงทางบริษัทพลวิทย์เนี่ยก็ได้มีการยื่นฟ้องไปยังศาลปกครองจังหวัดสงขลาคือยื่นฟ้ององค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาว่าไม่เบิกจ่ายเงินให้ซึ่งปรากฏว่าในเบื้องต้นศาลปกครองสงขลามีคำพิพากษาให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดผู้ถูกฟ้องคดีชำระเงินค่ารถทั้งสองพร้อมด้วยดอกเบี้ย 7.5% ต่อปีรวมเบ็ดเสร็จเป็นเงินจำนวนที่สั่งให้อบจ.จ่ายให้แก่ทางบริษัท 62,041 บาท สำหรับในเรื่องนี้เนื่องจากมีการกล่าวหาคุณนิพนธ์ในขณะที่ดำรงตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดซึ่งไม่ใช่ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่อยู่ในเขตอำนาจของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับโดยหลักแล้วเนี่ยทางอัยการสูงสุดถ้าเห็นด้วยจะต้องส่งเรื่องฟ้องไปยังศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบในเขตพื้นที่ที่เกิดเหตุ